เปรียบเทียบกันดูครับร้อยแปดสิบเท่ากันครับน้ำหนัก เป็นนักมวยที่กวนอูไม่อยากจะจดจำครับไบรอันอเลวาโต
เพราะฉะนั้นวันนี้แสนศึกต้องระวังหน้าแหกด้วยนะครับ ศอกของไบรอันนี่คมจริงๆ ศอกคมไม่พอนะครับแข้งก็ถือว่าใช้ได้ครับ
โอ้อ้าวโดนเหมือนกันไบรอันครับโดนหมัดแสนศึกเข้าไป
ยังคล่อมอยู่นะครับหมัดของไบรอัน โอ้วงในใช้ได้ครับไบรอันครับ โอ้พยายามตี
อย่างหนาเลยครับไบรอันครับ
โอ้โห
โอ้ย
เจอหมัดขวาครับหลับตาปีเลยครับไบรอัน
โอ้ยังอยู่ได้ครับ โอ้จังหวะบวกพอดีเป๊ะเลยครับแสนศึก
โอ้โหใต้ตาขวานี่มีรอยเลยครับ บวมเป่งขึ้นมาเลย
โอ้กัดฟันกรอดเลยครับไบรอัน
โอ้โหโต้หมัดขวาก็มีครับเริ่มจะมีดีเหมือนกันครับไบรอัน
เอาแส ดีดด้วยแข้งซ้ายครับโอ้โดนเหมือนกันครับแสนศึก
เดินลุยแล้วครับไบรอันครับตอนนี้ครับอาศัยร่างกายอาศัยความแข็งแกร่งชนเลยครับ แสนศึกก็ไม่ยอม
นี่ครับการป้องกันตัวในแบบมวยไทยครับลูกแก้ลูกกันครับ รัดล่างครับเจอมวยเข่าก็ต้องดักไว้ก่อนครับป้องกันตัวไว้ก่อนครับแสนศึก
โอ้บวกกันแต่ละทีนี่เสียวไส้จริงๆครับคู่นี้ อยู่ที่จังหวะแล้วครับใครจะโดนก่อนครับ
มีหักศอกสั้นด้วยนะครับไบรอัน นะ หมดยืนซดกันเลยครับ
โอ้โหหมัดขวาครับลูกนี้เสียหลักลงไปด้วยครับ กรรมการยังไม่ว่าอะไร
โอ้สัญญาณอันตรายครับแสนศึกต้องระวังครับ จะไปเปิดหน้าท้าแรกกันนี่ไม่ถูกครับ
ตีได้ทุกจังหวะจริงๆครับไบรอันอเลวาโต โอ้โหเดินประทานเดินลุยกันเลยแล้วครับตอนนี้ดับเครื่องเข้าหากันดับเครื่องชนกันแล้วครับ แสนศึกก็อยากจะน็อกครับไบรอันก็อยากจะต่อยให้นับ หลุดครับ อาศัยความแข็งแกร่งเดินชนเลยครับไบรอัน เดินขู่น้องครับว่ากันอย่างนั้น
โอ้แต่แสนศึกนี่ไม่มีกลัวเลยครับ อ่ะครับ น่จะทำอะไรครับไบรอันโอ้
เดินหน้าเต็มที่เลยครับแสนศึก โอ้แบบนี้ก็สนุกแล้วครับไม่มีใครถอย
โอ้วงในก็ทำได้ดีครับไบรอันครับ
ก็เป็นมวยที่ขยันนะครับพยายามออกอาวุธครับจากทุกเหลี่ยมทุกมุม โอ้แข้งซ้ายดีครับไบรอัน
ง้างครับแสนศึกง้างง้างขวา ก็ยังต่อยไม่ได้ครับแม่จะไปจ้องต่อยแบบนั้นนี่ไบรอันก็รู้ตัวครับ
แต่กรรมการบอกอย่าเกาะเชือกอย่าเหนียวเชือกครับ ตบฮุกซ้ายครับ ขยับมา โอ้เกรงหมัดนั่นเลยครับแสนศึก เจอแข้งซ้าย แม่กลับกลายเป็นว่ายิ่งเกรงก็จะยิ่งต่อยไม่โดนเลยครับแสนศึก
โอ้กลายเป็นโอ้
โอ
้
ย
ย
แม่ต้องเอาลิ้นมาเลียปากเลยครับ
น้ำกระ โอ้โหน้ำกระจายครับ
โอ้โดนไปเต็มๆครับเมื่อสักครู่
โอ้ไบรอันนี่แข็งแรงจริงครับ โอ้แสนศึกกลายเป็น โอ้ จังหวะผิดไปหมดแล้วครับแสนศึก
เพราะการบุกประชิดตัวของไบรอันเลยครับทำให้แสนศึกตอนนี้ครับออกอาวุธค่อนข้างลำบากเอาเจอหมัดซ้ายครับ
โอ้เจอหมัดซ้ายเข้าไปถึงกับโคลงเคลงเลยนะครับไบรอันครับ
แม่พยายามจะจ้วงครับยังไม่ถึงครับ เข้ามาตี โอ้โหตีเสร็จแล้วก็คาไว้เลย
โอ้หลักฐานเต็มๆเลยครับ เข่าของแสนศึก
ไต่ซ้ายครับดึงหลบไม่ได้ ตบฮุกซ้าย
โอ้ยโดนแข้งของไบรอันเข้าไปครับแสนศึก
โอ้โหเจอศอกของแสนศึกครับ ดูแล้วแสนศึกนี่ยังคึกคักสดใสกว่านะครับ
โดนแล้วทนได้ครับแสนศึก แต่ไบรอันนี่โดนแล้วมีอาการครับ
มีความสุขสนุกไปกับเกมเลยครับ โอ้โหขวาวืดครับ
ต่างฝ่ายต่างทำได้ดีครับผัดกันได้ผัดกันโดนครับ โอ้แต่แสนศึกนี่เดินบุกเต็มตัวแล้วครับ
แหมลูกนี้พลิกครับ ใช้เหลี่ยมมวยไทยมาช่วย
โอ้โหแม่จะ
จะกระโดดฤาษีบทยาครับ โอ้ก็สู้สุดฤทธิ์กันทั้งคู่เลยครับ โอ้เจอหมัดขวาครับ แม่ดีว่ายังไม่หนักเท่าไหร่
โอ้น้ำอดน้ำทนนี่ดีเลยครับแสนศึกครับ โดนจะจะจังๆไปหลายหมัดแล้วยังยืนอยู่ได้ครับ แต่ก็ยังยิ้มต่อครับ
จับสายสวยครับ โอ้ยืนกันใกล้ๆเลยครับ มีสะบัดศอกโอ้ยระวังครับแสนศึกต้องระวังครับ ทีมงานนี่ก็ตะโกนเชียร์กันขลมเลยครับ
โอ้ยแม่เหวี่ยงหมัดกลับหลังครับแม่ไบรอันยักไหล่บอกไม่โดนครับ เตะหลุดเหมือนกัน อ่าผายมือบอกไม่มีอะไรครับไบรอันครับโยกเข้ามาครับ
โอ้โหม้าดีดกะโหลกครับ
แม่
แต่หางมันสั้นไปครับ มาเล่นมาโชว์เลยครับแบบนี้
อ่ะจังหวะ เตะของไบรอันก็ติดบังครับอ่ะหลอกล็อกทำอะไรครับแสนศึก <laughs> โอ้
ไม่ใช่เวทีเต้นนะครับ
อ่า
แหมกรรมการอวยพรต้องเตือนเลยครับให้ชกกันครับ ถ้าเต้นนี่ต้องเวทีคอนเสิร์ตครับนี่เป็นเวทีมวย โอ้โหกระโดดสลับขาถีบครับ
อาจจะจะทำบ้างครับไบรอัน <laughs> เอาได้เข่ามาอีกหนึ่งทีครับ
ขยับเข้าไปหาแล้วครับแสนศึกครับในช่วงปลายยก ยกกำแพงหน้าบังไว้ครับไบรอันก็ทำอะไรไม่ได้
สูสีใกล้เคียงครับ
โอ้โหไบรอันก็ชูมือมั่นใจครับ
แสนศึกก็มั่นใจครับดูจากการต่อย
แสดงว่าต้องมีใครสักคนที่คิดผิดเลยครับ ฮุกซ้ายสวนครับโอ้โหโดนหมัดขวาคืนเหมือนกันครับ
อ้าวกลายเป็นรอครับเสมอครับแหม majority draw ครับสู้กันแบบสูสีกินกันไม่ลงครับแสนศึกกับแบรนด์เลวาโตจากอาร์เจนตินาเสมอกันไปครับแบบสุดเดือดครับ